มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวเหนียวร้อนๆแล้วกัน กับข้าวอาหารไทยของมาจากไทยทั้งนั้นนี่กับปลาร้าบอง นี่ตะไคร้ก็มาจากเมืองไทยจ้ะ อันนี้ปลาทูเค็มซื้อสั่งเข้ามาจากเมืองไทย ปลาทูเค็มนี่ทำที่นึงกินนานๆเนาะปลาทูเค็มกับปลาร้าบองนี่จ้ะ อันนี้นี่กองกระติก ข้าวเหนียวน้อยค่ะแม่เด้อจ้ะ เต็มปูนพูน อันนี้มันเหลือกระติกก็เลยเอาวางไว้นี่ ทำด้วยไมโครหนึ่งข้าวเหนียวด้วยไมโครเวฟเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ มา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 ลองชิมให้ดู จ้ะ กลับกล่องก่อนนะจ๊ะเนาะ ตำด้วยตะไคร้ อร่อยแซ่บเวอร์พี่น้อง มามามากินละกันจ้ะของนี่ประมาณนี้แหละ ข้าวเหนียวหนึ่งในไมโครเวฟร้อนๆลองทำดูเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะโอเคจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องที่นี่ย่าดาวที่พาไปทำเอก ข้าวเหนียวหนึ่งในไมโครเวฟกันจ้ะมาเด้อมาดูวิธีทำด้วยกันจ้ะปะ พี่น้องวันนี้ย่าดาวที่พามาหนึ่งข้าวเหนียวด้วยไมโครเวฟเด้อจ้ะ นี่ย่าดาวก็แช่ไว้ตั้ง ตี 3จ้ะตอนนี้ก็8 โมงเช้า น้ำขึ้นอืดหมดน้ำอยู่ข้างล่างหมด อันดับแรกคือกับเราที่หนึ่งกันเราแช่ในไว้แล้วนะจ๊ะเนาะ นี่น้ำก็ที่แช่ประมาณนี้จ้ะบางคนก็ถ้ากลัวมันที่แช่โพดก็ใส่น้ำหน่อยก็ดีนิดนึงอะไรเด้อจ้ะแต่ย่าดาวใส่ประมาณนี้แหละ นี่เราก็ที่ใส่ไมโครเวฟอบเลยพี่น้อง นี่ใส่ฝานี่ปิดลงไป ไว้เข่าบนโยกอย่างนั้น3 นาทีครึ่งจะไป พอนี่ประมาณนี้โอ้สตาร์ทอยู่นี่ <laughs> เริ่มต้นเถาโอเคทีเรากำลังค่อยจ้ะ รอบแรกจ้ะ รอบแรกขอเอาออกก่อนว่าจะมัน นี่รอบแรก3 นาทีครึ่งจ้ะนี่น้ำแล้วก็ที่เตรียมไว้ แก้วน้ำเอาไว้พรมย่ำนั่นนี่เอาแล้วเอานี่มันอุ้ยโทษ นี่ตักจ้ะ ขอคนกันด้วยจะไม่ถนัด คนที่คนปีนเนี่ยเขาให้แตกกันเป็นก้อนนี้แล้วก็ขี้มันแตกกัน คนกันจะไม่ถนัดเนาะ การคนเข่ารอบแรกนี่สำคัญเลยจ้ะ คนปีนกับอันนั้นไตให้ขึ้น อันจะใช้อันไตนั่นขึ้นมากกันนี่ แล้วเราก็มาตีให้มันแตกจากกันตอนขั้นตอนอบครั้งแรกนี่สำคัญที่สุดคือว่าถ้าเขาติดกันมันแข็งแล้วทีหลังมันก็ บี้ยาก ให้มันแตกกันยากพยายามเกลี่ยให้มันแตกกันจ้ะโอเคแต่ขั้นตอนที่รอบที่สองก็อบคือเก่า ตอนนี้จับไฟกันจ้ะ ใส่เวฟ ทานรอบที่สอง ไม่ต้องเอานานหลายดอก ไว้อีก 3 นาทีครึ่งคือเก่าเนาะพี่น้อง จ้ะ สตาร์ทที่นี่ นั่งรออีก โอเคจ้ะ ตอนนี้เราก็ปิ้นกลับด้านอีกรอบนึงแล้วจ้ะ รอบที่นี่ก็เป็นรอบที่สองแล้วพี่น้อง ที่นี่จ้ะ รอไปต่อจ้ะ ไปใส่ต่ออีกเนาะ ไป มันร้อน รอบนี้ขอ 4 นาทีจ้ะ สตาร์ท ขอ 4 นาทีเลย ทีนี้ก็นั่งรอ นั่งรอ ดูมันจะกินได้ไหมรอบที่สามนี่ โอเคเนาะจ้ะ รอดูตอนต่อไปกัน ว่านึ่งข้าวเหนียวย่าดาวจะกินได้ไหม รอบที่สามจ้ะ นี่คือรอบที่สาม เราก็จะคนอีก ก็ดูจะกินได้ไหม ก็ดูกันว่าจะเม็ดเป็นไงเด้อนี่ รอบที่สามเป็นว่ากินได้แล้วพี่น้อง นี่เราก็เอานี่มาใส่ไปกิน ถ้าเรานั่นมันก่อนก็จะกินได้ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ตักเห็นไหมไม่ถนัด นี่ เรียบร้อยจ้ะ ข้าวเหนียวร้อนๆ ใส่กระติกไว้ ให้หลานน้อย ใส่กระติกข้าวเหนียวน้อยไว้ อันเหลือเราก็กิน <laughs> ถ่ายดัดธรรมดาเนาะจ้ะ แม่นิด ลองทำกินดูเด้อจ้ะ จิประมาณนี้แหละจ้ะ นี่ ทำกินดูจ้ะ โอเคแล้วจ้ะ ดูแล้วเป็นไงเด้อพี่น้อง มีประโยชน์เด้อไหมจ้ะ ถูกใจเด้อไหมจ้ะ วิธีนึ่งข้าวเหนียวด้วยไมโครเวฟ ทำง่ายๆ สไตล์ชีวิตต่างแดนนะจ้ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ย่าดาวทำคลิปให้ดูกันต่อไปดึงเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้า สวัสดี